ก็พออยู่ได้อะนะ เอาเถอะ ข้าจะทนอยู่ที่นี่เอง
ทุยอีขังคกเรือนเองอะสู้เรือนบ่าวที่นี่ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ทำมันเป็นพออยู่ได้อีวิอีดอกกะทิ
อีดอกลำไยอ่อน
โอ้ยอีอีอีระยำตังบอล
มึงสิอีนอนแผ่หลาไม่น่าคบ
พอได้แล้ว
มึงมา
ข้าไม่อยากมาฟังคนด่าหยาบคาย เมื่อหล่อนอ้างความเป็นเมียของพ่อไกรทองและจะเข้ามาอยู่ในเรือนนี้ ก็ไม่มีใครว่า แต่หล่อนต้องรู้การควรมิควร ถึงเป็นเมียก็ใช่จะทำทุกอย่างได้ตามใจ
เจ้าค่ะแม่นายสาคร อย่าลืมให้อีพวกเมียน้อยมาไหว้เมียเอกด้วยนะเจ้าค่ะแม่นายถือว่าทำตามธรรมเนียมประเดี๋ยวคนเขาจะนินทาเอาได้ว่าเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้
ถ้าหล่อนหมายถึงลูกสาวข้า ลูกสาวข้าไม่ใช่เมียน้อย เพราะว่าตกแต่งออกหน้าออกตา ต้องเรียกว่าเมียกลางเมือง ส่วนเมียเอก ก็แค่เป็นเมียคนแรก จะเป็นขี้ข้าในเรือน หรือหญิงขายตัวก็ถือว่าเป็นเมียเอกได้ทั้งนั้น ไม่ได้สำคัญอะไร
ขายตัวขายตัว
อีแก่ คอยดูดิกูบ้างเถอะ
ก็ผมต้องขอประทานโทษพ่อท่านด้วยที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขอรับ ขอพ่อท่านยกโทษให้กับผมด้วยเถอะขอรับ
อย่างไรซะพ่อก็เป็นลูกเขยข้าแล้ว ฝากลูกสาวข้าด้วยนะ
ขอรับ พ่อท่านอย่าห่วงเลย กับผมรักแม่ตะเภาแก้วแม่ตะเภาทองเท่าชีวิตของกับผมขอรับ
รักลูกสาวข้าเท่าชีวิต แล้วรักแม่พิกุลเท่าอะไรล่ะ สีหน้าเปลี่ยนเลยนะ
แม่สาคร
ไม่ต้องมาปรามข้า ตอนนี้พ่อไกรทองเนี่ยเป็นลูกเขยของเราแล้ว พ่อตาแม่ยายจะดุด่าลูกเขย มันจะแปลกอะไร
แม่ท่านสั่งสอนกับผมตามสะดวกเลยขอรับ กับผมน้อมทำตามทุกอย่าง
ปากอย่างเงี้ยหวานไม่เปลี่ยนเลยนะ ข้าไม่ขออะไรมากหรอก ขอแค่ควบคุมแม่พิกุลให้ดี อย่ามาวุ่นวายกับลูกสาวของข้ากันแล้วกัน
ขอรับ กับผมจะไม่ให้เดือดเนื้อร้อนใจถึงพ่อแม่ท่านเลยขอรับ
คิดจะไปเข้าหอกับอีตะเภาทองละสิ ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ว้าย
ไม่เดินเหยียบหัวกันซะเลยล่ะฮะแม่พิกุล
ก็อยากอยู่
ให้มันน้อยๆหน่อยนะแม่พิกุล เมื่อตอนกลางวันที่ข้าไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็เพราะว่าเห็นแก่แขกเรือหรอกนะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วนี่ก็ทำสิ
นี่ ข้าไม่ได้อยากทำร้ายผู้หญิงหรอกนะ แต่เมื่อแม่พิกุลพูดแบบนี้แล้วล่ะก็
ทำไม คิดจะตบตีข้าหรือ
ไม่มีใครเขาทำแบบนั้นกันหรอกใช่ไหมแม่อืม
แค่ทำอย่างนี้ก็พอ
อืม
อ้าวมีใครอยู่แถวนี้บ้างท่านเศรษฐีจะให้ทองเท่าน้ำหนักตัวถ้าเอาฟันของอีพิกุลเนี่ยออกมาให้ข้าได้เร็วๆ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าจะตบข้าข้าไม่ว่า แต่จะตบเมียข้าต้องข้ามศพข้าไปก่อน
เอาเร็วๆสิพวกเองมีใครอยู่บ้างมาตบมันทีแล้วเอาฟันของมันออกมาให้ข้าที
พี่ไกรทอง พี่ไกรทองจ๋า ข้านอนไม่หลับเลย ขอคุยกับพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ พี่ไกรทอง กำลังเข้าได้เข้าเข็มกันอยู่ละสิ อย่าหวังว่าจะกินผัวกูง่ายๆเลยอีตะเภาทอง พี่ไกรทอง พี่ไกรทองช่วยเมียด้วย พี่ไกรทอง พี่ไกรทองช่วยเมียด้วย
ไปเล่นที่อื่นเถอะแม่พิกุล ข้าง่วงคนจะหลับจะนอน
แต่ข้านอนไม่หลับ จะมาขอให้ผัวช่วย เจ้าคงไม่ขวางผัวเมียหรอกนะ พี่ไกรทองไปไหนทำไมไม่อยู่
เจ้าเป็นเมียเอกยังไม่รู้มาถามหาเอากับข้า หรือว่า พ่อไกรทองไม่ต้องการเจ้าแล้วเลยไม่บอก
อีตะเภาทอง จำไว้นะมึง
ถอยไปแม่พิกุล
ไม่ ข้าไม่ยอมให้พี่ไปหาหญิงอื่นเด็ดขาด พี่จะทำอะไรอ่ะ
เมื่อแม่พิกุลไม่ยอมให้พี่ไปหาหญิงอื่น แม่พิกุลต้องรับผิดชอบ
พี่ไกรทอง พี่ไกรทอง พี่ไกรทองอย่านะ นี่มันหน้าห้องนะจ๊ะพี่ พี่ไกรทองท่องอะไรเหรอจ๊ะ
ขอโทษด้วยนะแม่พิกุล
พี่ไกรทอง
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง